ซอมข่าวมื้อนี้ครับ บักมี่น้อยสิพาท่านผู้ชม ไปเบิงบรรยากาศการเปิดตลาดสินค้าหรือร้านรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรทั้งบ้านโคกสูงตำบลนางามอำเภอมัญจาคีรีครับเพื่อให้เป็นจุดรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่และใกล้เคียงโดยมีพืชเศรษฐกิจ3ชนิดประกอบด้วยอ้อยมันสำปะหลังและข้าวเปียกครับซึ่งเป็นการรับซื้อโดยตรงจากเกษตรกรที่ซอยลดต้นทุนในการขนส่งและป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางพร้อมครับ โดยในงานนี้ครับมีพี่น้องเกษตรกรมาร่วมเป็นสักขีพยานหลายเติบเด้อเพราะว่าไก่เงื่อนไก่ซ่านและก็ยังเป็นสิ่งดีๆที่ทางธกส.นี่เพิ่นเอามาให้พี่น้องเกษตรกรเฮาครับ โดยมีนายมรกตพิธรัตน์ครับผู้ซอยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นี่ละมาเป็นประธานในการเปิดลานรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรในครั้งนี้พร้อมครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าท่านประธานนี่เพิ่นสิเป็นคนทางกรุงเทพกรุงไทยบาดได้เว้าใส่ไม้ปับแปบข้าวเดียวนะแหมเราว่าจักซี่แหม
ผมจะขออนุญาตเว้าเล่าได้บ่คันได้สวดๆจังหน่อยนะ อ้อยเป็นหนึ่งเป็นพืชที่
โอ้โห เบ้าโลกครับท่านประธานครับ
มีบทบาท ในช่วงที่
มีแต่ไทยบ้านเฮาหันละ
ประเทศไทยเนี่ยกำลังบูมเรื่องของการ
แต่พอบ่ได้จะข้าวหนึ่งอันนะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ว่าย่านบ่คักเพิ่นก็เลย
จับเลยดีกว่าแม่นวะ
แม่นครับ
คันได้จับไม่ได้เว้าโดนได้บ่ตอนนี้
เต็มที่ไปเลยครับแนวดีๆให้พี่น้องเฮานี่เอาเลยครับท่านประธาน
เพื่อให้เกิดอาชีพที่มั่นคงกับพี่น้องเกษตรกร นะ แล้วในที่สุดอ้อยเป็นพืชชนิดเดียวนะตอนนี้นะที่มีกฎหมายรองรับ
ในอดีตเนาะ
บ่ว่าสิเป็น พี่น้องเกษตรกร หรือโรงงาน
แต่ธกสจะผลักดันให้ออกมาสู่บ้านสู่บ้านตาย แต่ถ้าเราสามารถร่วมไม้ร่วมมือกันจัดตั้งกลุ่มได้ก็หมายความว่าก็จะ
ผ่านไป 20นาที
สามารถลงทุน
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่ทันลงเด้ผู้ฟังก็ฟังอย่างตั้งใจครับ เบิ่งดู ทางพิกคิง <laughs> เปลี่ยนท่าหลายท่าแล้วทั้งเบิ่งโทรศัพท์
มีหอดดูหม้อเบิ่งลายมือกันพร้อมแหม่บ้าคือตั้งใจฟังคักแท้ละ
โอ้ยเพิ่นเว้าโดนเฮาก็หาแนวเฮ็ดท่าตุเนาะเกิดวันหยังละบักมี่น้อยสิได้บอกแนวดีๆให้
โอ้ <laughs> บ่ต้องบอกข่อยดอกบอกท่านประธานปุลค่าว่ามันฮอดแล้วกาเปิดงานทอ <laughs>
ออกมาสู่บ้านที่บ้านตาย แต่ถ้าเราสามารถ ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดตั้งกลุ่มได้ก็หมาย
โอ้ยสั่งตัวเอาไม้ให้เราถือเด้งานหน้าซ่อมซอยกันเด้อจ้า
คันได้จับไม่ได้เว้าโดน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 ได้บ่ตอนนี้
เที่ยวไปเลยพี่ อันเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทุนทำไมแลกหัวใจกล้าหน่อย เดี๋ยวงานจะกล่อยถ้าคอยเคิน